วดินผู้ใหญ่การนักยิบไร
ใช่
เห็นว่าบ้าได้ที
อ่าได้ได้ แกก็แล้วได้ตีแล้วนะ ผมเปรตเปรตนะทำไรเป็นมังอะเนี่ยลำใหญ่ผมจะขับรถจับมันแต่วันได้อยู่ปนั้น นี่ผมจะขับเป็นเลยรุ่นนี้แล้ว มาที่ไตขับรถไม่เป็น แล้วเคยขับไม่ลำใหญ่ในขับผมหนังหนังมาก้างเลยใจ จับเหยียบของแมว เพราะว่าลำใหญ่เอออยากแก้เบรกตีเหยียบแมว มันไม่เชื่อมันว่ากาตายเลย
กระต่ายนี่
แมว
แมวแล้วเราเทียบกระต่ายนี่
ว่าแมวนี่
แมวกระต่าย
กูจำนะกูรู้แล้วกูเกิดก่อนมึง กระต่ายมันหูยาวแมวมันหูสั้น
หูสั้นหูยาวกันเราเทียบกระต่ายนี่
ว่าแมวได้ แมวได้ ในกระเทียมเออเราว่ามันน่ากระต่ายกันนะ ชาวเมืองคำบ้าปนแล้วกัน กระต่ายลูกก็เห็นอยู่นี่ว่าแมว
เดี๋ยวแมวได้รูปเราเทียบตายมาก
กระต่าย ว่ากระต่ายไม่เชื่อเรา ไอ้ได้บูนัดแล้วเนี่ยกูไปเนี่ย นายลำไยอยู่ที่นี่กับเรานะเราดูแลช่วยเหลือ ทำไรเป็นบ้างนายลำไย
นี่ร้องเพลงได้
โอ้ร้องเพลง
อืม
ร้องเพลงให้ความสักเพลงร้องเพลงก้องเคยได้มั้ง
ร้องเพลงชมชานของโลโซในแบบร่อนเป็ด
เฮ้ยไรไม่รู้อ่ะ
อย่ายุ่งนะนี่ร้องเองไง พี่น้องนะร้องนั่งตบมือดังๆให้หน่อยเดียวครับ
เชิญครับพ้นนั้นเพลงที่ตันให้ลำไยร้องแรกชมชาติโลโซในแบบร่อนเป็ด
เกิดมาไม่เคยเจอใครมันท้า หลับฝันละมา ภาพเธอคอยร้อนทุกคืน หลับลงคลาใดอยากนอนเลย อยากนอนเลยไม่ยอมตื่นก็ทุกค่ำคืน ที่ปลายฟ้า ไกล ก็ได้แต่เพ้อแต่ฝันลมลม ก็หลงชื่นชมโดยเธอไม่รู้ตัว หลับลงคลาใดหัวใจเต้น หัวใจเออมันเต้นรัวก็กลัวฉันกลัวเธอไม่สนใจ อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ